ก่อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยานะครับ วิกฤตโควิดอย่างนี้นะครับก็วันนี้ก็คุณภรรยาฉลองแบตเตอเลี่ยน
จะเปิดร้านจะเปิดร้าน
<laughs> จะตัดผมให้ผมนะฮะ <laughs> ซึ่งก็ประหยัดไปนะครับ เมื่อก่อนก็มีเมื่อก่อนก็มีแบตเตอรี่อยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็ให้ลูกชายไป
วันนี้เปิดร้าน
ให้จ่าแบงค์ไปใช้ที่เรือนะครับ ตอนนี้พอพอวิกฤตอย่างนี้ก็เลย ลดความเสี่ยงด้วยนะก็อยู่บ้านเลย แล้วก็ซื้อแบตเตอรี่มาเท่าไหร่แบตเตอรี่มานี่แม่
เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนี่นะครับแบตเตอรี่สายปล่อยเอออันนี้ไป
เสียบปลั๊กอ่ะ
เย
เออ่ อันนี้ไม่เห็นมีรูเข้าเลย เนี่ยรูไม่เห็นมีเลย
อ๋อ อ่า อ่าโอเคละ ใช้ได้ใช้ได้ ใส่ผ้าคลุมก่อน ต้องใช้แป้งไหม
ไม่ต้องละ
ไม่ต้องนะ ผ้าคลุมเนี่ยมาจากไหนอะ
พักที่กั้นห้องน้ำ
เออที่กั้นห้องน้ำนะครับว่าเป็นการอันนี้ได้ ถอดแว่นตาก่อน เอ้ยคลุมทางนี้สิคลุมทางนี้สิ เอออย่างนั้น เอออย่างนั้นมีไม้หนีบเสื้อไหม อืม โอเค ใช้อันนี้เลยฮะ เดี๋ยว โอ้ย สายไม้หลุด ช่วงนี้ไม่มีคลิปครับก็ต้องหาคลิปนี้อะไรให้คุณผู้ชมนะครับ ก็ไม่หวงนะครับไม่หวงนะครับก็เอาโอ้มันร้อนอ่ะ
เอ้าทำไงได้เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำ
ใช้ผ้าคลุมน้ำกระเด็นในห้องน้ำ โอ้ติดขนาดนั้นเลยอ่ะ
อันนี้ต้องไปเอาหนีบ
โอ้แม่ไม่ต้องชิดขนาดนั้นหรอกเออมันอึดอัดลองตัดดูก่อนไม่เป็นไรผิดช่างมัน
มาตุ๊บ
ผิดช่างมัน
เหงื่อแตกจัง เอาทรงอะไร
skinhead skinhead ทรงนักคอมนักคอม
เห็นคลิปนักคอมแล้วก็ อยากจะทำเหมือนนักคอม
เห็น ใช่เห็นลูกลูกเขยตัดผมให้นักคอมตัดผมให้ลูกเขยนี่ก็เลยไปซื้อแบตเตอรี่มาเลยเพิ่งดูคลิปของ นักคอมตัดผมให้ลูกเขยอ่ะก็เลยเกิดแรงบันดาลใจเลย ไปซื้อวันนี้เลยครับ เมื่อก่อนก็ให้คุณภรรยาตัดให้ประจำแหละเมื่อก่อนตอนทำงานประจำตัด skinhead ประจำ อืมแบตเตอรี่ใหม่นี่มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดฮะ ไม่มีกระจกนะเชื่อมือ
ไม่มีค่ะ สายตานี่เลย
ต้องใส่แว่นตาไหมเธอ
ไม่ ใส่ทำไม
ไม่ต้องให้ฉันหันหัวไปสิอยู่อย่างนี้หรอหัวมันจับหัวหันไป เออ เดี๋ยวตัดดีๆเดี๋ยวจะเปิดรับตัดผมที่บ้านหัวละสิห้าสิบบาทแล้วกัน
อ่า
ข้าวจานหนึ่ง
เอาค่าแบตเตอรี่คืนนะ
อืม ไถเขาไม่ใช่เขาไถเขาต้องไถไถอย่างนี้ไม่ใช่ไถขวางนี่นะฉันเห็นช่างเขาไถไม่เคยเขาไม่เคยไถขวางนี่เข้าใจปะไถอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออไม่ใช่ไถตัดไปตัดมาอย่างกับสี่แยกไฟแดงไม่ไม่ฉันก็บอกเออไถอย่างนั้นอย่างเดียวนั่นแหละ
เอา
ไม่ใช่อยากจะไถขวางก็ขวางคิดไถ เดินช้าๆอย่าเดินเร็ว เออ ให้มันเกลี้ยง ติดหนังศีรษะไหมเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยติดไหมพอดีฮะ
ไม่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 ติดไม่ติด
พอดีฮะ
เออ อยากจะให้มันติดด้วยซ้ำ
ไม่เอาไม่เอาถ้าเรามีแบตเตอรี่แล้วขนาดนี้แหละ
ตัดบ่อยๆใช่ไหม
อืมเดือนละครั้ง เจ็ดครั้งก็ได้ครับแบตเตอรี่คืนแล้ว
เจ็ดครั้งก็เจ็ดร้อย
อืม
ใครสนใจก็มาเด้อ
อืม อืม
ปิดพัดลมไหม
ปิดก็ดีมันปลิวเบอร์หนึ่งก็ได้แม่อันนี้เบอร์สามไงนู่นน่ะมันแรงไป
ปิดไปนะ
มาเออวางไว้เบอร์หนึ่งก็พอ เอออีเบอร์มาละเบอร์สาม
โค้ง
จริงๆต้องทาแป้งจะได้ลื่นไม่เป็นไร ช่วงนี้ก็
มือใหม่มือใหม่
อุ้ยลมมาแล้วฝนจะตกแล้วมั้งแมวอยากตัดผมด้วยปะ
ก็ดีนะ
ไถเลยไถก็หาตัวเลยไถก็หาเออไถจากข้างหน้าไปข้างหลังเลยเอออย่างนั้นเอออย่างนั้นอย่าเร็วเดินเดินช้า อือฮึ อืม อืม เหมือนนักคอมยัง
ไป
คล้ายแล้วใช่ไหม
แต่มันยังไม่นี่เลย มันยัง มันเก็บรายละเอียดไม่หมด
ต้องต้อง โอเค ระวังสายจะพันคอลูกค้านะสายสายแบตเตอรี่เออ
ผลปรากฏว่าตัดผมเสร็จลูกค้าช็อก
นะโมวันนี้วันอังคารถือศีลวันดีวันดี วันที่สี่วันนี้วันฉัตรมงคลใช่ไหม
อืม
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ก่อนวันที่ห้า
วันที่ห้านี่เขาเลื่อนมาเป็นวันที่สี่
เพราะว่า
ก็ดีมันร้อนไงตัดอย่างนี้สบายหัวนี่
หลับดิ
อืม อย่าลืมแคะหูด้วยนะ
ว้าว
เอาให้ครบนะ แคะหูแล้วก็นวดไหล่นวดนวดผ้าเย็นมาโปะด้วย
ก้มดิ อืมฝีมือ
อืม ไม่มีกระจกให้ดูเลย
อืมไม่ต้องกระจกหรอก
ไม่ต้องใช่ไหม
ทรงนครอ่ะ
อืมอืม อย่าลืมทำบุญให้นครเนี่ยนะ ให้โชคต้องหนึ่งแปด แกชื่ออาคม นายอาคมปรีดากุล
นามสกุลน่ะเหรอ
ปรีดากุลใช่ โอ้ โล่งหัวเลย
ไหนดูสิ แล้ว ไม่มีเว้าแล้ว
เรียบร้อยครับ ทรงผมนี่ก็ จะเริ่มตัดตั้งแต่นี้เป็นต้นไป skinhead
วันนี้วันที่อะไร
วันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตัดผมที่สี่จะตัดอีกทีก็
นั่นแหละมิถุนาแหละเดือนละครั้ง ต่อไปจะตัดทรงนี้แหละเพื่อรำลึกถึง นายอาคมปรีดากุลหรือน้าค่อมผู้เสียชีวิตนะครับน้าค่อมตัดผมทรงนี้จำ
เบ้าหน้าให้อยู่นะ
เพราะว่าผมตั้งแต่น้าค่อมเสียเนี่ยนั่งน้ำตาไหลหน้าดู แกเป็นคนดีเพราะผมเป็น เอฟ ซี ของน้าค่อม ขอให้ดวงวิญญาณของนายอาคมปรีดากุลจงไปสู่สวงสวรรค์นะ ยังไงงวดหน้าให้ผมถูก อีกนะน้าค่อมนะ สุดยอดหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งแปด สามศูนย์หกก็ไม่ธรรมดานะครับมีซื้อลอตเตอรี่ไปด้วยสามศูนย์หก สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็ไม่ต้องไปเปลืองนะครับนี่
มีตลาดเลย
เออเดี๋ยวสลัดเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยเด้อ